ค่ะสู้ๆ
กะปิเอาไหม โรงเรียน
ก็หยุดยาวหน่อย
อ๋อหยุดยาว
วันนี้วันหนึ่งเราก็หยุดยาวห้าวันเลยใช่ปะ
ห้าวันเลยเหรอ
พุธหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
วันศุกร์ด้วยเหรอ
ศุกร์ด้วยไหมอะหยุดยาวเลยมั้ย
ไปสอนก่อนนะตั้งใจนะคะตั้งใจสอน
ไม่แน่ใจอ่ะ
ไม่สบายหรือเปล่านิดหน่อยค่ะภูมิแพ้ขึ้น เวลาตื่นเช้าเวลานอนน้อย ใกล้สอบแล้วเหรอ ไวแท้ ตั้งใจนะคะ คนเดียวกับเมื่อคืน ก็คือปกตินะ แค่ดูคนไม่รู้จริงๆพี่ฟ้าเป็นคนตลก ดูแลตัวเองด้วยนะขอบคุณค่ะ สวยตลอดขอบคุณนะคะ